สวัสดีค่ะ
กำลังนั่งรถไปไหนครับ
โมร็อกโกค่ะ อุ๊ย 你好你好
นี่ห่าวอยู่ใช่ไหมครับ
ที่นี่ ซินเจียงนะคะ เขตซินเจียง
ครับ
เราอยู่ที่เมืองเทอร์พานนะคะ
แต่ดูสถาปัตยกรรมนี่เหมือนสถาบันแขกมัวแถวโมร็อกโกมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่แล้วยังกระหลุดเข้ามาในโมร็อกโกเลยค่ะ
ครับ
เป็น Moroccan style นะคะ ดูลูกมะกอก <laughs> สองข้างทางเราก็จะเต็มไปด้วยผลไม้เมืองหนาวนะคะ เพราะที่นี่ถือเป็น Grape Valley
ครับ
ที่เก่าแก่ที่สุดในเทอร์พานเลยนะคะ เขาว่ากันว่า grape ที่นี่ so sweet taste
ครับแล้วมีประวัติศาสตร์อยู่ ปลูกองุ่นมา 2,000 กว่าปีนะฮะ
นี่ที่มาของความอร่อยและหวานขององุ่นก็คือแม่น้ำสายนี้ค่ะ
มีแม่น้ำบริเวณนี้เป็นโอเอซิสครับมีแม่น้ำที่ไหล
มาจากภูเขาหิมะ
มาจากภูเขาหิมะด้านบนนะครับ
ใช่แล้วใสมาก
หิมะละลายลงมาแล้วก็ ทำให้บริเวณนี้สามารถเพาะปลูกได้ในขณะที่บริเวณรอบๆโทษทีครับข้ามไปว่าบริเวณ หุบเขาเนี้ยกว้างประมาณ2กิโลเมตรยาวประมาณ8กิโลเมตรนะครับนอกเหนือจากพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะเป็น ทะเลทรายทั้งหมด
ใช่แหละ
ครับ
จริงๆ Grape Valley นี่ถือว่าเป็นหมู่บ้านของชาวบ้านดั้งเดิมจริงๆ
ครับ
ถ้าดูใน map เขาเนี่ยจะประกอบด้วยไม่ต่ำกว่า3หมู่บ้านนะคะที่เห็น เพราะฉะนั้นเวลาเข้ามาเราก็จะต้องใช้รถ
ครับ
บริการของ Valley นี่ค่ะ
ครับ ช่วยบอกค่าบริการที่นี่นะเผื่อใครอยากจะตามเข้ามาเที่ยวครับ
เมื่อกี้เบ็ดเสร็จจ่ายไป83หยวนนะคะ
ครับ
ก็แบ่งเป็นค่าเข้าอยู่ที่ประมาณ40หยวน
60ครับ
60หยวน แล้วก็ค่ารถอีกประมาณ23หยวนค่ะ
แล้วก็ค่ารถ ครับ ข้างในก็จะมี
นี่ผ่านหมู่บ้านผ่านร้านอาหาร
ร้านอาหาร แต่ที่ผม Amazing มากเลยคือลำน้ำเส้นนี้ครับไม่นึกว่ามันจะใสแล้วมีเยอะขนาดนี้เหมือนลำธาร
ใส ใช่แล้ว ความแรงใช้ได้เลย
ครับ
ใสมาก
ครับ
สัมผัสได้ถึงความเย็นเลยนะคะทั้งที่อุณหภูมิถ้าอยู่ในเมืองเนี่ย
ครับครับ
น่าจะอยู่ที่ประมาณแถวแถว25 ถ้าตรงนี้ก็ประมาณแถวแถวต่ำกว่าในเมืองด้วยซ้ำ
ครับ ครับโอเคเดี๋ยวเราจะพักไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวรถหยุดแล้วเราจะมาคุยกันต่อนะฮะ
ใช่แล้ว 你好你好
เมื่อกี้นี้ผ่านบริเวณที่เป็นเหมือนมอสนะครับ สวยมากเลยครับ
เหมือนอยู่ในโมร็อกโกจริงๆนะ
ครับดูดิครับ
สิ่งก่อสร้างต่างๆ นี่ย้ายมาจากชมรมของแขกมัวเลยนะคะ
ทำให้ผมมีความรู้สึกจินตนาการว่ากลุ่มคนเหล่านี้เขาต้องใช้เวลาเดินทางมาจากบริเวณที่เป็นโมร็อกโกมาในกี่ปีนะฮะเนี่ยกว่าจะถึงที่นี่ได้
ซึ่งเขาอยู่ติดกับยุโรปติดกับสเปนเลยแล้วเดินทางมาถึงที่นี่นะ
ใช่ครับ เดินทางค้าขายกันมาจนมาถึงบริเวณแห่งนี้เนี่ย คิดว่าน่าจะต้องเดินทางกันเป็นร่วมหมื่นกิโลเมตรนะครับ
เราเดินทางกี่ร้อยกิโลเมตร
โอ้น้ำเมืองนี้น้ำเยอะจริง มองทะเล
สวัสดีครับ Anna เป็นไงบ้างครับ
สวัสดีค่ะ
นั่งกันมานานแล้วนะฮะเนี่ย
ผ่านดงมะกอกค่ะ เป็นหมู่บ้านมะกอกค่ะ ตรงแถวนี้ พ้นมาแล้วนะคะ
ครับ
นี่สะพานนี้สวยมาก
ดูลำน้ำนะครับ
ข้างทางก็จะประกอบด้วยลำน้ำสลับข้างซ้ายขวาเลยนะคะเพราะว่าถนนนี้ตัดผ่านลำน้ำนะคะ
ครับ
แล้วก็มองไปมุมสูงก็จะเห็นภูเขาเลย ถึงได้มีชื่อตรงนี้ว่าวาเล่นะคะ
ครับ
ก็อยู่ท่ามกลางซอก
ครับอยู่ในหุบเขานะฮะ
นี่ต้นองุ่นหรือเปล่า
ตอนนี้เวลาประมาณ 9:30 ครับ รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
อุณหภูมิตอนนี้ประมาณ 22 23 องศาค่ะ
ครับ
มีลมเบาๆนะคะ
ครับเย็นกว่าอยู่ในห้องแอร์นะฮะ
แล้วก็ fresh มากๆเพราะว่ามีลำน้ำใสดูดซึมอากาศพิษนะคะ
ครับครับ ครับ
โอ้ทัวร์เยอะเนี่ยรถออกเซอร์ไพรส์
ครับคุณชัดมีอะไรอยากจะ
สวัสดีคร
แชร์ไหมครับ
ับโอ้เซอร์ไพรส์มากครับว่าที่นี่ไม่คิดว่าจะเป็นโอเอซิสที่ใหญ่ขนาดนี้
ครับ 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 เป็นบริเวณโอเอซิสที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เราเคยมาเที่ยวกันในประเทศจีนเลยนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็หลาย ๆ ประเทศที่เราเคยไปเที่ยวกันมานะฮะเราก็ไม่เคยเจอโอเอซิสที่มันมีพื้นที่กว้างใหญ่ขนาดนี้
ใช่แล้วค่ะ ใหญ่และเขียวได้ขนาดนี้
โอ้มี
โดม Tower
theme park โอ้โห จุดชมวิวเขานะฮะ ครับ โอเค เดี๋ยวเราลงรถครับ เดี๋ยวจะไปต่อฮะ
ลงฝั่งนู้นลงฝั่งนู้น
เมื่อกี้นั่งรถมองไม่ค่อยเห็นลำน้ำนะครับ ดูความใสนะครับ ครับ คุณ Anna อยากจะแนะนำอะไรไหมครับ
ที่นี่นะคะ ก็ เราขึ้นมาที่ตรงบริเวณของ Grape Valley ที่เป็นจุดท่องเที่ยวเลยนะคะ
ครับ
ขวามือก็เป็นทางขึ้นไปที่ Flame Mountain นะคะ
ครับ
อันนี้ก็ไปอ่านตำนานของไซหลิวนะคะ
ครับ อันนี้ก็จะมี monument
สาวน้อยทำงานเก็บองุ่น
สาวน้อยเก็บองุ่นนะครับ โอเคครับ ไปต่อครับ
เนี่ยรู้จัก ATK นี่แหละ TKC นี่แหละ
ครับ ไปต่อครับ
ผม
ครับ Anna
มากันต่อเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น corridor ยาวประมาณเกือบจะสัก300 เมตรอะนะคะ
ครับ
จะมีองุ่นพันธุ์ต่างๆ
ครับ
อย่างตรงนี้ก็จะเป็น Turpan Seedless
ก็จะ อันนี้เป็นพันธุ์ไม่มีเมล็ดนะครับ
ไร้ เม็ดค่ะไร้เม็ด นี่
ซุ้มนี้ก็จะมีองุ่นห้อยอยู่เต็มเลยนะครับ
แหมเขาช่างทำจริงๆเลยนะสุดปลายแขนมาเลย
ครับ ครับ นี่ถ้ามันอยู่เตี้ยกว่านี้นี่คงเสร็จเราไปแล้วนะครับ
ปกติจะเสร็จหนอน แต่อันนี้จะเสร็จหมูนะคะ
<laughs> ครับ ไปต่อครับ
ตามมาค่ะ
ตามคุณ Anna ไปนี่ ชะเง้อมองพวงองุ่น เขาเข้าใจออกแบบไว้สูงๆนะครับ ไม่งั้นคงโดนนักท่องเที่ยวเด็ดไปบานเลยละครับเนี่ย ตรงนี้ไม่มีคนนะฮะ เดี๋ยวเบรกถ่ายภาพแป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ Anna โอ้เพิ่งออกมาจากห้องน้ำเลยนะครับ <laughs> ครับ ไปต่อเจอกันตรงนู้นนะครับ บริเวณนี้เป็นสระน้ำนะครับ นี่เพิ่งเหลือบไปเห็นนะครับ นี่ว่าตู้นี้เป็นตู้ขายอาหารปลานะครับ มีช่องไว้สำหรับสแกนจ่ายเงินนะฮะแล้วอาหารปลาจะตกลงมานะครับ โอ้โหทันสมัยเหลือเกิน ไม่ต้องใช้คนแล้วนะครับ ขนาดประเทศเขามีคนพันกว่าล้านนะฮะ ประเทศไทยเราต้องคิดอะไรใหม่ๆอย่างนี้บ้างนะฮะ คู่นี้น่ารักจังเลยครับ ครับ
ดีเลยนะ ให้คุณยายกับคุณตา
เดี๋ยวจะไปต่อใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
ไปทางไหนต่อฮะ
เขายังไม่ถึง scenic area highlight อ๋อ
อันนี้ก็เป็นแสดงวิถีชีวิตนะครับ มี sculpture ให้คน นั่งเล่นนะฮะ ถ่ายรูป ไหนคุณ Anna dance เลยเหรอครับ
เขาเปิดเพลง soft dance พอดีเลยค่ะ
<laughs>
โอ้ corridor นี้ไม่มีใครเลยค่ะมีแต่ดิฉันกับพวงองุ่น นี่ค่ะนี่ค่ะ
อ๋อนี่ท่าเต้นเก็บองุ่นนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
สะพานสวยนะครับ ทางข้ามน้ำอ๋อ
ที่คุณหญิงบอกว่าสะพานสวย
โอ้สะพานสวยนะครับ โอ้โห ดูน้ำนะครับนี่ระบบชลประทาน ยอดเยี่ยมมาก
นี่ใกล้มากเลยน้องสามารถ
สวัสดีครับ Anna
สวัสดีค่ะนี่เห่านี่เห่า
ครับ ครับ พามาดูองุ่นนะครับ
นี่ พามาดูขั้นตอนของการผลิตต้นองุ่นเลยเป็น product เลยนะคัะ
คร บ
นี
องุ่นค่อยสวยพวงใหญ่เลยนะครับ
่ อันนี้ไม่กี่สัปดาห์น่าจะเก็บเกี่ยวได้นะคะ
ครับมีลูกกรงนะครับ
ใช่แล้ว แต่ว่าด้านนอกที่เราชมก็ยังคงเป็นองุ่น นะคะ
ด้านนอกตรงที่นักท่องเที่ยวเอื้อมมือถึงนี่จะเป็นองุ่นเหี่ยวแล้วนะครับ
แต่ก็ให้เห็นว่าองุ่นนี้สามารถเก็บเกี่ยวได้
ครับ ฮะไปต่อนะครับ
ทุกช่วงนะคะไปต่อค่ะ
กว้างมากครับที่นี่เดินกัน ชั่วโมงแล้วยังไม่สุดเลยนะฮะ